ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อแม่มาสู่ลูกนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของสีผมสีผิว ลักษณะภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังรวมถึงเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอีกด้วยค่ะ วันนี้เราจึงจะมาพูดคุยกันเรื่องของยีน รวมไปถึงเรื่องของการตรวจยีนด้วยนะคะ พูดคุยกับแพทย์หญิงรัตนอารีฉันชัยรุ่งเจริญค่ะ ท่านเป็นอายุรแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของการตรวจยีนนะคะอยากให้คุณหมอแนะนำหรือว่าอธิบายก่อนค่ะว่ายีนเนี่ยมันหมายถึงอะไรอะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยที่เราพูดกันนะคะก็คือคำว่ายีน DNA
ค่ะ
โครโมโซมคืออะไร ทั้ง3คำเนี่ยเป็นศัพท์ที่ใช้ในทางด้านพันธุศาสตร์นะคะยีนคือหน่วยย่อยพันธุกรรมหน่วยพันธุกรรมที่ย่อยที่สุดของร่างกายเรานะคะซึ่งมีหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะจากพ่อแม่สู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้โดยยีนเนี่ยจะปรากฏอยู่บนโครโมโซมนะคะโครโมโซมเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่อยู่ในเซลล์ของเราทุกคนนะคะโดยในมนุษย์เนี่ยจะมีโครโมโซมอยู่ในทุกเซลล์เนี่ยจะมีโครโมโซมอยู่46แท่งหรือว่า23คู่นะนอกจากเซลล์สืบพันธุ์เท่านั้นที่จำนวนโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็โครโมโซมเนี่ยประกอบไปด้วย DNA นะคะหรือว่าชื่อย่อคือ deoxyribonucleic acid นะสารตัวนี้เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นเกลียวคู่นะคะอย่างเวลาที่เราเห็นตามในหนังสือนะคะมีรูปร่างเป็นเกลียวคู่
ค่ะ
ประกอบด้วยน้ำตาลดีออกซีไรโบสแล้วก็ฟอสเฟตแล้วก็เบส4ตัว A T C G เบสทั้ง4ตัวเนี่ยมีความสำคัญมากที่เราต้องกล่าวถึงก็คือเบส4ตัวนี้เนี่ยจะมีการจับกันเป็นคู่ๆนะคะแล้วก็เรียงต่อเป็นเส้นยาวๆนะคะการจับกันและเรียงต่อของเบสเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดข้อมูลทางพันธุกรรมที่หลากหลายและแตกต่างกันในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด
ค่ะ
โดยสรุปแล้วที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่บนโครโมโซมของ
ค่ะ
สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด
ค่ะแต่ละคนก็จะมีข้อมูลทางพันธุกรรมของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเจ้าตัวข้อมูลตัวนี้ค่ะมันจะบ่งบอกเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะอะไรได้บ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือว่าลักษณะที่ถ่ายทอดได้ทางยีนเนี่ย
ค่ะ
มีตั้งแต่ลักษณะที่ปรากฏเห็นได้ด้วยตาเปล่านะก็คือเช่นทำไมรูปร่างหน้าตาของเด็กคนนี้เหมือนพ่อแม่จังเลยนะอันนี้ก็คือถ่ายทอดมาทางยีนนะคะสีผิวผิวขาวผิวดำความสูง
อืม ค่ะ
หมู่เลือด
ค่ะ
นะคะหมู่เลือดแล้วก็ระดับสติปัญญาพวกนี้ก็คือถ่ายทอดมาทางยีนเหมือนกันแต่ตัวที่สำคัญเนี่ยก็คือการทำงานการควบคุมการทำงาน
ค่ะ
ของสารที่อยู่ในเซลล์นะคะก็คือการสร้างโปรตีนของเซลล์นั่นเอง
ค่ะ
นะคะซึ่งจะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้
แล้วยีนอย่างที่คุณหมอบอกนะคะมันสัมพันธ์ยังไงคะกับการดูยีนกับการเกิดโรคต่างๆเนี่ยค่ะ
ก็คือมันจะมีโรคที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะซึ่งโรคนี้เนี่ยถ่ายทอด
ค่ะ
มาได้จากทั้งยีนเด่นนะยีนเด่นหลายตัวเช่นโรคเบาหวานนะคะโรคหัวใจ
ค่ะ
นะคะโรคมะเร็งต่างๆหรือว่าโรคที่ถ่ายทอดมาจากยีนด้อยนะคะก็คือโรคที่พบบ่อยๆในประเทศไทยก็คือโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย
ค่ะ
นะคะโรคเลือดหยุดยากฮีโมฟิเลียแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ที่เราพบบ่อยก็คือโรคหูหนวกนะจากพันธุกรรม
ค่ะ
นะคะซึ่งโรคพวกนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยีนเนี่ย ที่ได้รับมาจากพ่อแม่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรียกว่าการกลายพันธุ์ของยีน
ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่า mutation นะยีนที่มีการกลายพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนะคะแล้วก็ยังมีผลต่อการตอบสนองของยาของร่างกายของแต่ละคนรวมถึงการแพ้ยาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่มีคำหนึ่งที่คุณหมอบอกว่ามีคำว่ายีนเด่นยีนด้อยหมายถึงอะไรคะคุณหมอ
ค่ะ ถ้ายีนด้อยเนี่ยจะต้องเป็นยีนที่ได้รับมาจากทั้งพ่อและแม่ถึงจะทำให้เกิดโรคแต่ถ้าเป็นยีนเด่นเนี่ย
อืม
ก็คือมียีนปรากฏเพียงยีนเดียวก็สามารถทำให้เกิดโรคได้
ค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็มีการตรวจยีนกันขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะตรวจไปแล้วเนี่ยผลจะบ่งบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ที่จะบ่งบอกถ้าเราตรวจยีนหนึ่งครั้งเนี่ยที่เราจะทราบก็คืออันที่หนึ่งการเป็นพาหะของโรคก็คือเราเป็นพาหะโรคอะไรหรือเปล่านะคะอย่างเช่นโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียโรคเลือดหยุดยากฮีโมฟิเลียหรือว่าเราจะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับยาการตอบสนองของยาของร่างกายของเรานะคะทำไมคนบางคนได้รับยาตัวนี้แล้วตอบสนองดีจังเลยรักษาได้ผลบางคนทำไมได้รับยาตัวนี้แล้วการรักษาไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะทำไมบางคน
ค่ะ
ได้รับยาตัวนี้แล้วแพ้ยาบางคนแพ้ยาอย่างรุนแรงนะคะซึ่งเราก็จะรับทราบข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องยาของเราอันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรับทราบถึงโรคที่ มีปัจจัยหลายปัจจัยแต่ว่ามีปัจจัยทางพันธุกรรม
อืม
เป็นหลักนะคะอย่างเช่นโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะคะมะเร็งตอนนี้เนี่ยที่เราตรวจได้เช่นมะเร็งเต้านมนะคะมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งต่อมลูกหมากนะ แล้วก็พวกโรคเบาหวาน โรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงพวกนี้ค่ะเราจะสามารถทราบได้หมด
ค่ะอย่างการที่เราทราบถึงโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมหลังจากการตรวจยีนมาแล้วเนี่ยนะคะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างคะ
ค่ะก็หลังจากที่เรารับทราบผลเนี่ยก็คือคุณหมอเนี่ยก็จะมีการ แปลผลแล้วก็อธิบายการปฏิบัติตัวนะคะว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรได้บ้างเราควรจะมีการปฏิบัติตัวก็คือปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันยังไงนะคะเพื่อที่จะป้องกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าไม่ให้โรคเนี่ยลุกลามเป็นเยอะนะคะอย่างเช่น ถ้าเรามียีนผิดปกติที่มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ
อืม
เราก็จะควรจะต้องตรวจคัดกรองหามะเร็งเต้านมโดยการทำแมมโมแกรมนะคะอาจจะต้องตรวจอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
นะคะ ถามว่า ตรวจอันนี้เนี่ยยังไงก็มียีนผิดปกติอยู่แล้วนะคะมันจะมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ค่ะเพราะว่า ถ้าเราตรวจพบมะเร็งเต้านมระยะที่1กับระยะที่3แตกต่างกันแน่นอนนะคะถ้าเราตรวจมะเร็ง
ค่ะ
ตรวจพบมะเร็งเต้านมระยะที่1หรือว่าระยะเริ่มแรกเลยเนี่ยการรักษาเนี่ยจะรักษาง่ายและได้ผลดี
ค่ะ อืม
นะคะมากกว่าระยะที่มะเร็งลุกลามไปแล้ว
ค่ะ ทีนี้อย่างข้อมูลในเรื่องของยาการใช้ยาการตอบสนองต่อยาต่างๆเนี่ยนะคะจะมีประโยชน์ยังไงบางคนบอกว่าก็ทดลองใช้ดูแล้วก็ดูประวัติเอาตัวเองก็ได้ว่าแพ้ไม่แพ้อะไร
ค่ะเพราะว่าการข้อมูลเรื่องยาเนี่ยสำคัญมากนะคะสำคัญมากทั้งสำหรับคนไข้และสำหรับหมอด้วยนะคะถ้าคนไข้มีประวัติเรื่องยามานี่โอ้โหหมอดีใจมาก
ค่ะ
นะคะเพราะว่าการลองผิดลองถูกเรื่องการใช้ยาเนี่ยอันตรายมากนะคะเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าคนไข้คนไหนเนี่ย จะมีอาการแพ้ยาอันตรายถึงชีวิตได้นะคะบางคนนี่ ให้ยาปุ๊บช็อก
ค่ะ
นะคะแพ้ยาหมดสติใช่ไหมคะหรือว่าในยาบางอย่างเนี่ย คนไข้ต้องการยาขนาดยาหรือโดสของยาปริมาณน้อยๆก็ตอบสนองแล้ว
ค่ะ
นะคะทำไมเราจะต้องไปให้ยาคนไข้เยอะๆเพื่อที่คนไข้จะ เสี่ยงต่อ ผลข้างเคียงของยาใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์มากอะค่ะ
ค่ะ กับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่สามารถตรวจดูโรคที่มีปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างแต่ว่ามีพันธุกรรมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในตัวกำหนดด้วยนะคะจะสามารถนำไปมีส่วนในการให้คนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ด้วยไหมคะ
ค่ะ อย่างเช่นโรคเบาหวานนะคะที่พบบ่อยมากในคนไทยนะคะถ้าเรา
ค่ะ
ทราบว่าเรามีปัจจัยเสี่ยง มียีนผิดปกติที่มีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวานนะคะหมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ย ต้องปฏิบัติตัวนะคะต้องควบคุมอาหารต้องมีการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
เรื่องเบาหวานเนี่ยไม่เป็นดีกว่าเป็นเบาหวานแน่นอนใช่ไหมคะ รวมทั้งโรคอื่นๆอย่างเช่นโรคหัวใจนะคะถ้าเรามียีนหรือว่ามีความผิดปกติที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคหัวใจเนี่ย คนไข้ ก็จะได้ปฏิบัติตัวใหม่นะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนว่าเป็นการวางแผนในการดูแลสุขภาพในระยะยาวไปด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้บ้านเราสามารถตรวจได้เองแล้วไหมคะ
ตอนนี้ก็คือตรวจตามโรงพยาบาลนะคะแล้วหลังจากที่เรา เก็บได้ตัวอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปตรวจที่ห้องแลบที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะวิธีการตรวจนี่ต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
วิธีการตรวจเนี่ยง่ายมากนะคะ แนะนำวิธีที่ดีที่สุดก็คือหลังตื่นนอนตื่นขึ้นมาก่อนแปรงฟันนะคะก็เก็บน้ำลายนะคะจะมีหลอดตัวอย่างให้เก็บตัวอย่างน้ำลายนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ส่งมาที่โรงพยาบาลนะคะแล้วโรงพยาบาลก็จะส่งไปที่ห้องแลบ
อืม
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ค่ะ
ในการตรวจจากน้ำลายนี่มีข้อจำกัดบ้างไหมคะที่อาจจะทำให้ผลนั้นผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปได้
ค่ะก็ข้อจำกัดก็คือจะต้องไม่มีน้ำลายของคนอื่นมาปะปนนะคะก็คือห้าม French kiss นะคะก่อนที่จะทำการตรวจ
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าถ้ามีน้ำลายของคนอื่นมาปะปนเนี่ยก็จะมีเซลล์หรือว่ามียีนของคนอื่นมาปะปนซึ่งในการตรวจเนี่ยก็จะทำให้ไม่สามารถแปลผลได้
อืม
นะคะ
ค่ะอย่างนี้ใครบ้างที่ควรจะไปตรวจยีนคะคุณหมอ
คนที่ควรจะตรวจเนี่ยก็อันที่หนึ่งคนที่รักสุขภาพ
อืมค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็ควรจะตรวจอันที่สองเนี่ยคุณแม่ที่วางแผนจะมีบุตรนะคะอันที่สามเนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็คือในประชาชนทั่วไปนะคะใครๆที่ ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะทีนี้ตรวจต้องตรวจบ่อยแค่ไหนหรือว่าครั้งเดียวได้เลยคะเนี่ย
ค่ะการตรวจยีนเนี่ยตรวจเพียงหนึ่งครั้งในชีวิตนะคะเพราะว่ายีนของคนเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะตรวจครั้งเดียวเนี่ยเราก็จะสามารถวางแผนอนาคตในการดูแลสุขภาพของเราได้ ได้รู้ทั้งเรื่องยาเรื่องการแพ้ยาประวัติการแพ้ยานะคะสามารถวางแผนครอบครัวได้นะคะเพื่อป้องกันโรคที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ค่ะอย่างนี้พอบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเรารู้แล้วว่าเรามียีนตัวนี้เป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรบางคนมองในด้านลบบอกว่ารู้สึกสิ้นหวังท้อแท้ซะแล้วยังไงก็ต้องเป็นแน่ๆเลยอยู่ในยีนแบบนี้คุณหมอจะแนะนำยังไงดีคะแบบนี้
คือ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยวิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยก้าวหน้าไปเยอะมากนะคะ คือการที่รู้ก่อนรู้ล่วงหน้าทำให้การรักษาเนี่ยได้ผลดีนะคะการรักษาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีกว่า
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะแทนที่ว่าจะรู้ไปแล้วไปเกิดความวิตกกังวลก็กลับมาหาแนวทางในการป้องกันตัวเอง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างของวิวัฒนาการทางการแพทย์นะคะที่ทำให้เราสามารถรู้ปัจจัยเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคได้เพื่อนำไปสู่การป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะทั้งหมดนี้คือช่วงคลินิกสนทนาค่ะช่วงต่อไปติดตามสวนสุขภาพค่ะ
โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ นวัตกรรมดูแลชีวิต